อีกอยู่ข้างหัว ข้างกำแพงนี่อีกจ้าพี่น้อง แม่นบ่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ว้ายพี่น้องจ้า เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันก็ออกไปทั่วแท้บาดที่นี่เบิ่งจ้าเบิ่ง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  มันบ่มีแต่ดอกเดียวเด้จ้าเบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่จ้าพี่น้อง ตึกตึกตึกอุ้ยพี่น้องจ๋ายังแข็งแข็งอยู่เลยจ้า อุ้ยโอ้ยมันอยู่ใกล้น้ำเนาะจ้ะเนาะ อยู่ใกล้อันหม่องน้ำระบายนะสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนงสิพาพี่น้องมาเบิ่งของแปลกอยู่หลังบ้านยายนงค่ะพี่น้อง พี่น้อง ยายนงว่าสิมาอันมื้อนี้แดดออกดีดีค่ะเพราะว่าฝนตกมาแล้วสามมื้อเรียงกันเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้แดดออกดีค่ะว่าก็เลยว่าสิมากู้กระเทียมแม่จ้าพี่น้องกระเทียมที่ยายนงปลูกไว้หลังบ้าน กระเทียมกระเทียมอันกระเทียมที่ปลูกไว้อันปลูกทิ่มไว้แม่จ้า ทิ่มไว้ตั้งแต่อันหิมะถล่มพุ่นล่ะค่ะพี่น้องอันสิพ่อกู้แล้วอันก็เลยอันว่าสิเขามากู้อันกระเทียมเนาะจ้าพี่น้องเบิ่งแน่จ้ากระเทียมที่อันยายนงลงไอ้ทายให้เบิ่ง เนี่ยจ้า อันลงคลิปไปแล้วสองคลิปแล้วเนาะจ้ะเนาะเกี่ยวกับกระเทียมอันที่ปลูกไว้หลังบ้านเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้ามันล่มเป็นลาวไปเมิดแล้วค่ะพี่น้อง จ้าล่มเป็นลาวไปไปลงหัวคักแล้วก็ยายนงก็เลยว่าสิกู้มื้อนี้แม่จ้าพี่น้องแต่พอดีพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอันนึงอันนึงนำกันจ้า ยายนงตกใจนึกว่าแม่นอีหยังเนาะจ้าเนาะตูบหมูบตีบเมีบอยู่ในป่ากระเทียมยายนงแม่จ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่ตกใจนึกว่าแม่นอีหยังค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ เห็นบ่จ้าตูบหมูบตีบเมีบอยู่พุ่นน่ะจ้าพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เห็นบ่ค่ะ อันมันเป็นสีแบบคือจังหลังเต่าไหมค่ะพี่น้องยายนงนึกว่ามันเต่าไหมค่ะพี่น้องเฮ็ดตูบหมูบตีบหมีบอยู่แม่จ้า เบิ่งอันยายนงสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง กลับกล้องให้เบิ่งชัดๆเนาะจ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เฮ็ดตูบหมูบตีบหมีบอยู่ในใต้ป่ากระเทียมที่ล่มอันกระเทียมมันก็ลงหัวแล้วมันก็ล่มเป็นลาวไปแล้วเนาะจ้าเนาะพี่น้องเบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ กระเทียมยายนงลงหัวคักแล้วเด้ค่ะนี่เพราะว่ามันล่มหมดแล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าอันที่ตูบหมูบตีบหมีบแม่จ้าพี่น้องยายนงบ่เคยพ้อเคยเห็นแม่จ้าเบิ่งแน่เพิ่งสิมาเห็นปีนี้เนาะจ้าเนาะนี่แม่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ตูบหมูบตีบหมีบอยู่พี่น้องว่าแม่นอีหยังแน่จ้าพี่น้องนั่นน่ะ เห็นบ่เบิ่งเบิ่ง เอาลงใกล้ๆให้เบิ่งเนาะจ้า นี่แม่จ้าดุดำๆนี่แม่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่พุ่นน่ะพุ่นน่ะหลายหลายพี่น้องเบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่ พุ่นน่ะตูบหมูบตีบหมีบอยู่ข้างกำแพงนั่นก็มีแม่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะอยู่ใต้เงาไม้นั่นก็มีนั่น ใต้เงาไม้นั่นก็มีจ้าพี่น้องเบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสายอันนี้ของสายโทรศัพท์ยายนงของเบิ่งจ้าพี่น้อง เบิ่งยายนงสิฉายให้เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งแหน่เบิ่งฟังทางนี้โอ้ย อันว่าสิมากู้กระเทียมกระเทียมพอกู้แล้วว่าซั่นว่า เบิ่งแหน่ค่ะเบิ่งแหน่นี่แม่จ้าเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พี่น้องพี่น้องว่าอีหยังค่ะนั่นน่ะ เฮ็ดตูบหมูบอยู่แม่ค่ะเนาะยายนงก็นึกว่าแม่นหลังเต่าค่ะแต่ว่ากลิ่นนี่แม่ค่ะกลิ่นเห็นกลิ่นหอมเต็มคุ้งอยู่แม่จ้ายายนงย่างเข้าสวนมาบ่ได้เข้าหลายมื้อ จนว่าเฒ่าแม่ค่ะพี่น้องพี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะ จนว่าเฒ่าเนาะ สวนน้อยๆหลังบ้านปลูกกระเทียมไว้นี่ล่ะค่ะปลูกถิ่มไว้นี่ ฝนตกหลายมื้อบ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเทื่อ บาดที่นี่ว่าสิกู้ก็เลยเข้ามาจ้าเข้ามามาเห็นตูบหมูบตีบหมีบอยู่พี่น้อง พี่น้องจ๋ามาเบิ่งซอยกันจ้า อืมเบิ่งสิเข้าไป เบิ่งเด้อจ้ายายนงสิข้ามเข้าไป อันข้ามหม้องนี้เข้าไปก่อนอ้าวนี่แม่จ้าพี่น้องว่าสิข้ามเกือบแม่นเหยียบจ้า อ้าวนี่แม่ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่จ้า พี่น้องเห็นบ่ค่ะนี่โอ้ยมันอยู่ใกล้ๆน้ำนี่แม่จ้านี่ใกล้ๆอันสปริงเกอร์อันนี่แม่จ้าเบิ่งนี่ พี่น้อง เบิ่งแน่จ้า มันคือเห็ดเพิ่งจ้าพี่น้อง <laughs> โอ้ยข่อยอยากหัว เบิ่งจ้า เบิ่งหาเบิ่งอีก <coughs> ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยจ้าพี่น้องข่อยตื่นเต้นข่อยเห็นเห็ดเผิงมาเกิดอยู่ในบ้านข่อยข่อยไปตะป่าหลายทุกมื้อบ่เบิ่งจักเที่ยอยู่ในบ้านก็เกิดแม่จ้าพี่น้อง มีแต่เห็ดเผิงอยู่ในป่ากระเทียมข่อยแม่จ้า จนว่าเฒ่าถิ่มแล้วตูบหมูบตีบเมียบอยู่แม่ค่ะพี่น้อง จ้า เอ้ายายน้องมาเห็นอันอันดอกนี่บ่ทันเฒ่าแม่จ้าเบิ่งนี่มันเป็นหยังคือมาเกิดอยู่ทั่วทีปทั่วแดนแท้เบิ่งนี่จ้าเบิ่ง พู้นน่ะจ้า เอาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้อีก มาเบิ่งอันนี้อีกก็เกิดอีกแล้วจ้า มนขึ้นมาจากคางกำแพงแม่จ้าพี่น้อง เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ อันกำแพงกั้นอันนั้นมองอัน ปลูกกระเทียมแม่จ้า เบิ่งแน่จ้า เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะสวนผักยายน้องแม่จ้านี่ สวนผักยายน้องไงอันอันบักพริกนี่ก็อยู่กระถางนี่จ้า นี่จ้านี่ก็แม่นกระเทียมนะจ้าเนาะ แม่นอันสวนกระเทียมน้อยๆอย่าแปลงแปลงบ่ใหญ่ปานใดจ้า ปลูกไว้นี่ก็ว่าสิกู้นี่จ้าเบิ่งแน่จ้าพี่น้องเบิ่งแน่จ้า เออบ่แม่นสิเกิดไปหลายอยู่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เอาอันนี้ก็แม่นเด้อจ้าพี่น้องเอาเอาเอาข่อยตื่นเต้นอันนี้ก็แม่นจ้า ว้าวพี่น้องปาดปาดปาด เห็ดเผิงมาเกิดอยู่ในเฮือนอยู่ในบ้าน บ่ต้องไปป่ายากค่ะพี่น้องเบิ่งแน่จ้า เห็ดเผิงเด้ค่ะพี่น้องนี่ ยังนุ่มๆอยู่เลยซุ่มอยู่นอกนี่แม่จ้า เบิ่งแน่ ซุ่มอยู่นอกนี่ยังนุ่มๆอยู่แต่ว่าซุ่มอยู่ในพุ่นน่ะอยู่ในป่ากระเทียมพุ่นมันเฒ่าแล้วจ้าพี่น้องพุ่น ตูบหมูบตีบเมีบอยู่ว่ามันหลังเตาค่ะอยู่ในป่ากระเทียมล้มทับอยู่พุ่นแม่จ้าเบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง ป๊าดที่โธ่ กระเทียมโอ้อัน กระเทียมป่ากระเทียมมีเห็ดเกิดจ้าพี่น้องมีเห็ดเพิงเกิดจ้า เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่พี่น้องข่อยสิเข้าไปอันว่าสิไปกู้กระเทียมข่อยสิคือสิบ่ทันกู้ดอกมื้อนี้ เบิ่งแน่จ้า ข่อยเห็นเห็ดแล้วจ้าพี่น้องข่อยสิเข้าไปเบิ่งจ้า อันข่อยอันมาซองว่าสิกู้กระเทียมแล้วข่อยอัน ถือกินแล้วข่อยก็เลยเห็นหน่อยเดียวข่อยเลยเข้าไปเอากล้องมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไว้ ก็เลยบ่ทันกู้กระเทียมเบิ่งแน่จ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะข่อยละแปลกใจข่อยละ อื้อข่อยบ่เคยพ้อจ้ามันเกิดหลายคักหลายดีแท้ข่อยไปหาแต่อยู่ในป่ามื้อใดก็ได้ มันมาเกิดอยู่ในบ้านเฮือนคนแม่จ้าพี่น้องแต่ว่าก็อันอาจสิเป็นไปได้เนาะจ้าเพราะว่าปีกายนี่อัน ปีกายนี่อันยายนงเอาอันไปป่าแล้วไปเก็บเอาดอกมันดอกเฒ่าๆมามาถิ่มไว้ใต้ฮ่มไม้ฮ่มนี่แม่จ้านี่ นี่ฮ่มไม้ฮ่มนี่จ้าพี่น้องยายนงเอามาถิ่มไว้ในใต้ฮ่มไม้ฮ่มนี่นะจ้าแต่ปีกายนี่ล่ะ บ่นึกว่ามันสิออกแม่จ้าพี่น้อง น่าสิเป็นไปได้เนาะกับที่ว่าเชื้อเก่ามันที่ยายนงเอาเก็บเอาดอกเฒ่ามาถิ่มไว้แต่ปีกายแม่จ้าพี่น้องมันเลยมาออกปีนี้แม่ยายนงเราบ่คิดบ่ฝันว่าสิออกแม่จ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ เพิ่งสิเข้ามาว่าสิกู้กระเทียมผันมาเห็นก่อนแม่จ้า เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ยโพดโพดแท้จ้าเบิ่งได้สิเข้าไป สิเข้าไปอัน ดอกนี่ก็เกือบแม่นเหยียบแม่จ้าพี่น้อง สิเข้าไปอัน สิเข้าไปเบิ่งอันข้างในนะจ้า เข้ามาในเหยียบกระเทียมเข้ามาในนี่ล่ะจ้ากระเทียมกับพ่อกู้แล้วเนาะมันก็ล่มเป็นลาวไปละนาบไปหมดแล้วแม่จ้าพี่น้อง เบิ่งแม่จ้าพี่น้อง อุ้ยดอกนี่แม่ ดอกนี่มีแมงฮอยแมงบงกินค่ะพี่น้อง ฮอยแมงบงกินแมงบงอยู่ไสเนาะบาดที่นี่ อ้าวสงสัยแมงบงตัวนี้แน่ๆเลยนี่ที่มากินอัน นี่โตมันอยู่ไสแมงบงเขียวแน่ๆเลยจ้านี่มากินอันเหลือแต่กลางนี่ นี่ มากินบักเขือเทศต้นนี่นี่เหลือแต่กลางนะจ้า นี่ น่าสิน่าสิใช่กับมันมากินกับอันนี้ แต่ว่าโตแมงบงบ่เห็นค่ะพี่น้องเห็นแต่เห็ดฮอยกินเห็ดไหมจ้า เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ มันเป็นตาแปลกใจอีหลีเนาะว่ามันคือออกหยังหลายแท้ ข่อยละบ่นึกบ่ฝันว่าสิออกคักปานนี้แม่จ้าเบิ่งแน่จ้า อ้าวนี่เด้นี่เด้จ้าเบิ่งแน่เอาเอาเอา เอาอันนี้เฒ่าแล้วจ้าดอกนี่เฒ่า ว่าสิเบิ่งบักพริกยายนงเนี่ยค่ะโอ้ยหอมหอมเห็ดห่วยห่วยอยู่ หอมเห็ดห่วยห่วยอยู่พี่น้องเฒ่าเฒ่าคักเฒ่าแน่จักมันก็ออกแต่หึงนี่ละจ้านี่นี่เบิ่งนี่ก็สิเหลือตั้งแต่อัน อันนี้ละจ้านี่บ่เก็บดอกนี่นี่มันดอกน้อยอยู่จ้าพี่น้องนี่ดอกนุ่มๆอยู่จ้า อืม นี่ซุ่มอยู่ออกนอกที่หลังนี่จ้านี่เนาะนี่ นี่ อยู่ข้างกำแพงนี่จ้าพี่น้องมันมันนุ่มๆอยู่ มันนุ่มๆอยู่นี่นี่ นี่จ้าพี่น้องแข็งๆเป๊กๆอยู่จ้า บ่เก็บมันดอกจ้าพี่น้อง มันเป็นเห็ดเพิงนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มันเป็นเห็ดเพิง เพราะว่ายายนงเอาเชื้อมันมาไว้ใต้ห่มไม้นะมันต้องเป็นเห็ดเพิงล่ะจ้าเห็ดเพิงหวานนั่นล่ะจ้า อ้าวพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งอันนี้อีกอ้าวเหลือเลี้ยวมาเห็นอันนี้อีกอยู่ข้างหัว ข้างกำแพงนี่อีกจ้าพี่น้อง แม่นบ่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ว้ายพี่น้องจ้า เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันก็ออกไปทั่วแท้บาดที่นี่เบิ่งจ้าเบิ่ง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  มันบ่มีแต่ดอกเดียวเด้จ้าเบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่จ้าพี่น้อง ตึกตึกตึกอุ้ยพี่น้องจ๋ายังแข็งแข็งอยู่เลยจ้า โอ้ยโอ้ยมันอยู่ใกล้น้ำเนาะจ้ะเนาะ อยู่ใกล้อันหม่องน้ำระบายน้ำเนาะจ้า เบิ่งแน่ สิมี โอ้ยมันมาออกเฮือนหลังนั้นเพิ่นสิออกบ่ฮึหุ่นขามกำแพงไปทางนั้น ไปพี่น้องก็เป็นจังซี่บัดที่นี่ เห็ดอันนี้คือออกไปทั่วทีป <laughs> โอ้ยเบิ่งแน่ค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ นี่ล่ะค่ะนี่ เบิ่งแน่ พูดน่ะ โอ้ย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  อ้าวดอกนี่ก็มีอีกจ้าพี่น้อง เบิ่ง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  เบิ่งดอกนี่นะจ้าอยู่ข้างนี่มันแม่นเห็ดบ่นี่ ว้ายก็แม่นเห็ดเผิงคือกันจ้า อืม นี่ค่ะมองน้ำไหลลงนี่จ้านี่ท่อน้ำไหลลงจากหลังคาบ้านนี่ ว้ายพี่น้อง เห็ดเพิงอันนี้ดอกนี่เทาคักเทาแน่แล้วบานคักบานแน่ อุ้ย ป๊าดพี่น้องจ้า ข่อยละตื่นเต้นเห็ดเพิงมาออกอยู่บ้านข่อย มันอยู่ในอันหลังบ้านข่อยจ้า แม่ มัน มึงจ้าพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยข่อยสิกลับไปเบิ่งซุ่มอยู่กระเทียมอีกกันนะนี่จ้าข่อยสะอ่อนซุ่มนี่แม่จ้าดอกงามๆอยู่นี่แม่ นี่แม่ ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอิ้นท่านมาถ่ายรูป ให้อยู่จ้าเบิ่งแน่เบิ่งเบิ่ง ของแปลกจ้าพี่น้องบ่แปลกจังไดมันอยู่ในป่าได้จ้าเห็ดเพิง <laughs> มาออกอยู่บ้านออกอยู่ในบ้านอยู่ในสวน อยู่ในสวนกระเทียมแม่จ้าพี่น้องโอ้ย เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแล้วเบิ่งอีกค่ะน่ะข่อยสะอ่อนข่อยสิบ่ได้กู้กระเทียมดอกมื้อนี้เบิ่งแน่จ้า นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ก็เป็นด่างอัน อันนี้ด่างกันอันนี้เด้อจ้านี่ โอ้ย ด่างที่ดึงอันดึงด่างแหนี่ที่อันมามาล้อมอันล้อมบ่ให้นกมาอันนี้อันกระเทียมเนาะจ้ะก็เลยเอามาล้อมไว้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องโอ้ยกระเทียมข่อยก็ล้มทับเห็ดบ่แม่นล้มทับเห็ดมันมันล้มอยู่แล้วเนาะมันลงหัวอืมกระเทียมข่อยสิพอกู้ไปจ้าพี่น้องพี่น้องว่าโอ้ยมันน่าสิพอกู้แล้วค่ะพี่น้องมันข้ออ่อนมันล้มไปหมดแล้วอืมหัวใหญ่แล้วล่ะค่ะพี่น้องนี่เบิ่งเด้อพูดน่ะนี่จ้าจั่งใดข้อยก็สิกู้อยู่แล้วล่ะเดี๋ยวอืมมื้อนี้บ่กู้ดอกมื้อนี้มื้ออื่นมื้ออื่นเนาะจ้ามื้ออื่นหรือมื้อใดล่ะให้กะให้อันเห็ดมันอันเน่าหมดก่อนเนาะให้เห็ดมันเน่าหมดก่อนละลายไปหมดก่อนเนาะจ้าพี่น้องมันเฒ่าคักให้มันละลายไปก่อนเนาะมันบ่มีดอกนมให้เก็บดอกจ้านี่อืมมันกลายแกงแล้วเนาะพี่น้องมันมันเฒ่าคักแล้วยายนงมาเห็นซ่าเกินมันก็สิอันก็สิเหลือตั้งแต่ซุมนี่ล่ะจ้านี่นี่เหลือตั้งแต่สามสี่ห้าดอกอยู่ข้างนอกนี่ล่ะจ้าที่มันยังนุ่มๆอยู่นี่เฮ้ยพี่น้องนี่จ้าเอิ้นพี่น้องมาเบิ่งฟ้าวแล่นไปเอาโทรศัพท์มาฉายให้เบิ่ง <laughs> โอ้ยโพดโพจ้าพี่น้องคักแน่จะยังวะสรุปแล้วข่อยว่าข่อยบ่เก็บเอ้ยข่อยบ่กู้กระเทียมดอกจ้ามื้อนี้สรุปแล้วข่อยบ่กู้กระเทียมข่อยสะออนเห็ดข่อยหอมกุมทีบอยู่เต็มป่ากระเทียมอยู่ <laughs> จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อีกคลิปนึงแล้วก็ย้อนว่าอันนี่ละนี่ย้อนว่าอันสิกู้กระเทียมบ่ได้กู้ซ้ำข้าแต่เห็นเห็ดเห็ดเกิดอยู่ในดงอันในป่ากระเทียมเนาะจ้า <laughs> ยายนงก็เลยโชคดีได้ฟ้าวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าเนาะคันมาเจอเห็ดเฒ่าซ้ำโอ้ยเหียย่อยเหียยางแล้วมื้อนี้ฮ้อนคักเนาะจ้าจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายนงเด้อจ้าเด้อมื้อนี้แดดดีเนาะค่ะเบิ่งแหน่แดดคักแดดแน่ยายนงก็สิออกไปป่าอีกแล้วค่ะมื้อนี้สิไปหาเห็ดอันสิไปนำหาเห็ดอันนั้นมันสิออกมันสิมีบ่มื้อนี้อีกป่านึงเนาะจ้าเห็ดอันเห็ดเหลืองๆนั่นเนาะจ้าเห็ดมันปูเนาะจ้าพี่น้องยายนงสิไปหาเห็ดมันปูจ้าพี่น้องมื้อนี้เห็ดเผิ่งบ้านก็เห็นแล้ว <laughs> มันนำมาออกอยู่ในบ้านปะจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มาเบิ่งเห็ดนำกันของแปลกๆเกิดอยู่ในบ้านเห็ดป่ามาเกิดในบ้านเนาะจ้า <laughs> จ้าขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายจ้า